สวัสดีคนราศีพิจิกทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าทุกๆคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้ในเดือนกันยายน จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ คนราศีพิจิก มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกคนนะคะ ขอเช็คพลังงานเพิ่มเติมก่อนค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอ้ มาถึงก็เดทเลยเหรอ คุณมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเงิน mindset เรื่องการเงิน หรือคุณอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือโอกาสดีๆ คุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้คุณกำลังคิดซ้ำคิดวนเกี่ยวกับบางเรื่องอยู่ เช่นเกี่ยวกับคู่ของคุณ คุณเครียด คุณอยากจะให้เขาทุ่มเทเหมือนที่คุณทุ่มเทกับเขา หรือบางคนอาจจะจบ อันนี้พลังงานบางคนนะคะ จบจากคู่ toxic มา ตอนนี้เรียนรู้การรักตัวเองอยู่ หรือกลัวว่าจะไม่มีคนที่ดีกว่านี้ หรือคุณอาจจะอยากจะจบอยู่ในช่วงของการตัดสินใจออกจากบางอย่าง แต่คุณกลัวว่าจะไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ คุณอยู่ในความคิดที่วนไปวนมา บางคนเสพติดในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับการเพิ่มความมั่งคั่งด้านการเงิน สมมุตินะคะ ถ้าคุณเพิ่งจบกับการที่มีคนมาคืนเงินหรือโดนโกงไปอ่ะ คุณอาจจะโทษตัวเองอยู่ สักเดือน2เดือนหรือสักระยะหนึ่งอะ แต่คุณก็จะไปโฟกัสแบบ ฉันจะไม่เป็นคนเดิมละ มันจะมีตัวเลือกไหนนะที่ฉันจะเพิ่มความมั่งคั่งเงิน ของฉันให้มากขึ้น หรือบางคนน่ะรู้สึกว่าอยากจะมีการเงินที่เยอะขึ้นน่ะแต่คุณยังไม่เข้าใจเงินว่าเงินคือพลังงานเคลื่อนที่เงินจะไม่อยู่กับเราคุณยัง อาจจะยังขอบคุณเงินไม่ได้ด้วยซ้ำไปทั้งการรับและการจ่ายมันคือการที่เรา มีคลื่นแห่งการขอบคุณไม่ได้หรือแบบรู้สึกขอบคุณเขาไม่ได้อะ คุณยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเขาก็เลยยังไม่อยู่กับคุณ แต่เวลาที่คุณจ่ายเงินออกไปอะ คุณขอบคุณเขาได้หรือเปล่าหรือคุณขอบคุณได้แต่ตอนที่คุณรับใช่ไหมคะ แล้ว การที่คุณขอบคุณได้แต่ตอนที่คุณรับอะมันหมายความว่า คุณเนี่ยแหละ พลังงานของคุณเนี่ยแหละที่เป็นตัวบล็อกไม่ให้เงินเข้ามา บางคนอยากจะมีเงินเยอะแต่ อาจจะโฟกัสผิดจุดเช่น ไปซื้อหรือไปเสี่ยงโชคบางอย่าง แล้วก็กลายเป็นว่า มัน ไม่ถูก สมมุตินะ มีบางคลิปที่บอกคุณว่าคุณจะถูก หวยรวยเบอร์เนาะ แล้วคุณก็หวังมากๆเลยตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อ มันไม่ถูกตั้งแต่คุณตั้ง คำพูดนี้ที่ตาพูดเมื่อกี้ไปแล้วค่ะ ว่ามีคนทัก ว่าฉันถูกฉันถึงจะไปซื้อ มีคนทักหมายความว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นตั้งแต่แรกว่า ฉันถูกไปแล้ว มันเลยเป็นการคาดหวัง มันเลยเป็นการอยากถูก มันก็เลยไม่ถูก ถ้าคุณจะหวัง ให้เงินมันมาทางลัดเนี่ย มันจะต้องเพิ่มความเชื่อ อย่างมหาศาล ของตัวของเราเองถ้าเราไม่เคยเชื่อมาก่อน หรือมันต้องไปเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เป็นความเชื่อเดิมๆการเลือกเดิมๆในเรื่องการเงินนะคะอันนี้ลงลึกเรื่องพลังงานนิดนึงอาจจะมีหลายๆคนที่ คิดในเรื่องของการเงินที่ไม่ถูกต้องมากนักเงินก็เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาก็ไปคุณอาจจะเอาคำนี้ที่ตาชอบท่องช่วงนี้ก็คือฉันมีมากเกินพอเสมอไปท่องก็ได้นะคะ พอคุณรู้สึกว่าคุณมีมากเกินพอเสมออ่ะ คุณก็จะเป็นเช่นนั้นทุกเรื่องเลยนะ หรือคุณอาจจะคิดมากเรื่องคนรักก็ได้นะคะแต่ละคนมีหลายๆแบบนะ เรามาดูซิว่าเรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้ในเดือนกันยายน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะขอดูภาพรวมหน่อยค่ะ เด็กถือเหรียญ อุ๊ยน้องตาไปขูดไพ่อ่ะทุกคน เด็กถือเหรียญ เรื่องแต่เรื่องเงินเนี่ย อัศวินถือเหรียญ 4ถ้วย 5ถ้วย 1ถ้วยจ้า ขยับนะคะ อาชิบ เงินจะมาหาคุณ ไพ่บอก เงินน่ะจะมาหาคุณได้เมื่อคุณไม่ผิดหวัง แล้วไม่ไปนั่งจดจ่อ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่เงินจะมา เมื่อไหร่เงินจะเข้า เงินจะมาหาคุณก็ต่อเมื่อ คุณไปสร้างเส้นทางให้กับเขา ถ้าคุณมีเงินจากงานประจำอย่างเดียว คุณจะมีแค่ช่องทางเดียว แต่ถ้าคุณปรารถนาที่จะ มีเงินเหมือนอัศวินถือเหรียญอะ ฉัน จะมีความมั่นคงทางการเงินได้ คุณจะต้องเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ในการทำบางอย่างเพิ่มเติม เงินถึงจะเข้ามาหาคุณเพิ่มเติมในเดือนกันยายน นี่คือเรื่องเร่งด่วนที่คุณต้องรู้ อย่าชิงผิดหวังไปก่อน ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ แต่จะต้องเปลี่ยนเป็น ฉันจะแซง ถ้าอะไรยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย ฉันจะแซง ทำเรื่องนั้น เช่นมีเงินเยอะ เห็นเงินในบัญชีเยอะๆ แซงเห็นเงินในบัญชีเยอะๆ จนกว่ามันจะกลายเป็นความจริง นั่นคือกฎแรงดึงดูด นะคะ จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น 1ถ้วยคือการเริ่มต้น คือการได้สิ่งที่ดีในชีวิตที่จะมา fulfillment การเติมเต็ม แต่พลังงานของคุณ 5ถ้วยกับ4ถ้วยเนี่ย คุณคาดหวังอยู่หรือเปล่า หรือคุณชิงผิดหวังไปก่อนว่า มันไม่เกิดขึ้นแน่นอน ให้ระวังเรื่องพลังงานของตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะคะ อย่าไปบล็อก1ถ้วยนะ พลังงานของคุณเนี่ยแหละ เห็นไหม เด็กถือถ้วย control ควบคุม เรื่องของความรู้สึกเห็นไหมล่ะ ราชินีถือเหรียญ มีแต่เรื่องเงินนะเจ้า กับเรื่องอารมณ์นะคะ เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเลย 9เหรียญ Strength The Hangman ขยาย The Hangman ค่ะ ใต้สำรับคือ4เหรียญ ถ้าคุณเข้าใจเงิน คุณให้เกียรติเขา และดูแลเขาเหมือนเพื่อน เหมือนแฟนอะ กระเป๋าเงิน อันนี้พูดบ่อยแล้วนะคะ กระเป๋าเงินเรียงแบงค์แยกเหรียญใช่ไหม ดูแลเงินให้เท่ากันทุกบาท ไม่เกี่ยวว่าเศษเหรียญหรือแบงค์ มีความสัมพันธ์อันดีกับเงิน เงินจะวิ่งเข้าหาคุณจนคุณมีเหลือเยอะเหลือแยะ จนไม่ต้องพยายาม มันมาจากความเชื่อตั้งต้นนะคะ ทุกอย่างเลย คุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะ สเตรนจ์เนี่ย คือไม่ว่าจะเจอกับอะไรคุณมักจะไม่ยอมแพ้ และมักจะหาทางออกได้เสมอ The Hangman กับ 9 The Hermit หมายเลข 9 ไม่ว่าจะเจอกับทางที่คุณรู้สึกว่าตัน ฉันตายแล้วแน่เลย คุณเจอกับทางออกเสมอ คุณพลิกเรื่องราวของคุณได้เสมอเพราะ คุณคือคนที่เก่ง และไม่เคยสิ้นไร้ไม้ตอกมีคนคอยช่วยคุณอยู่เสมอ และคุณก็เชื่อมั่นว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วขอให้คุณทำความเข้าใจเรื่องการเงินนิดนึง แล้วมันจะวิ่งหาคุณเหมือนสายน้ำ หลาก แล้วจะมีมากขึ้นนะคะ เป็นสี่เหรียญที่มีมากขึ้นแน่นอน แน่นอน คือถ้าคุณเข้าใจเขาเนี่ย เขาชอบคนสนุกใช่ไหม เด็กถือถ้วยเนี่ย คุณอาจจะได้ทำโปรเจกต์บางอย่างในเดือนกันยายนด้วย เป็นโปรเจกต์ที่คุณรู้สึกว่ามันทำเงินให้กับฉันแน่ๆเลย แต่ไพ่บอกว่าคุณจะต้องไม่เอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นหลัก มาเป็น point หลัก อันดับแรก แต่คุณจะต้องทำ ลงมือทำด้วยใจที่ชอบ ที่รัก และมีความสุข เรื่องเงินมันจะมาจากตรงนั้นแหละ เพราะพลังงานของคุณน่ะ ที่คุณทำด้วยใจอ่ะ มันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่คุณจะไปดึงดูด คนอื่นให้มาซื้อของคุณ เคยเห็นคนที่อารมณ์ดีๆ เวลาขายของไหมคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ซอก ซอยลึก ซอยเปี่ยวขนาดไหนอ่ะ เขาก็ขายได้ เพราะเขามีความสุขกับชีวิตที่เขาได้ขายของ และพลังงานความสุขของเขาอ่ะ มันส่งกระจายออกไป ให้คนมาซื้อของของเขา นั่นเองจ้า มาดูสิ มาดูสรุปเรื่องงานเงินความรักนะคะ เรื่องสุขภาพถ้าใครอยากจะเจาะลึกก็มาดูดวงส่วนตัวกับตานะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะภาพรวมเรื่องงานในเดือนกันยายนค่ะ เด็กถือถ้วย มีโปรเจกต์ใหม่แน่ๆ The Fool ตาบอกก่อนนะคะ มีบางคนที่อยากออกจากงานหรือเปล่า แล้วยังไม่ออก คุณอาจจะเจอบางเรื่องที่คุณไม่โอเค แล้วคุณออกจากงาน ให้คิดว่ามันถึงจังหวะเวลาของคุณแล้ว มันถึงเวลา มันคือเวลาที่ เช่นถ้าคุณอยู่มาตลอดแล้วคุณไม่มีเรื่องอะ คุณมีความสุขมากๆเลยในงาน อยู่สักระยะหนึ่งอะ แล้วอยู่ๆมันไม่มีความสุขอะ มันหมายความว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องไปจากตรงนี้แล้ว อาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง เปลี่ยนคนดูแล เปลี่ยนหัวหน้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ขอจงอย่าโทษตัวเอง และปล่อยให้มันเป็นไป ดูว่าเขาจะผลักคุณไปทางไหน หรืออีกในหนึ่ง คุณอาจจะเป็นอิสระจากบางคนในที่ทำงานที่ toxic อยู่แบบโดดเดี่ยวคนเดียว แต่คุณไม่รู้สึกเหงา คุณรู้สึกสนุก เพราะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่คุณอยากจะทำเพื่อตัวเอง แล้วคุณก็ได้เริ่มต้นทำกับตัวเองแล้วสนุกด้วย ก็ถ้าคุณไม่คัดสรรคนที่มาอยู่ข้างๆคุณ เดี๋ยวจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คัดสรรให้คนที่พลังงานไม่ตรงกับคุณหรือเข้ากันไม่ได้อะ จิ๊กซอว์คนละตัว ให้ออกไปจากตัวคุณแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องของการเงิน การเงินจะมา โอ้โห 10 เหรียญนะเจ้า คุณเข้าใจเรื่องการเงินแล้วนี่เอง การเงินจะมาหาคุณ ก็ต่อเมื่อคุณสุขใจเห็นไหม ที่ตาบอกเมื่อกี้ ไหลเข้าตามอารมณ์ หรือคุณอาจจะมีครอบครัวที่ support คุณอยู่แล้วก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคือ คุณอาจจะถามว่า ฉันจะมีเงินไปให้ครอบครัวไหม จงนิ่งแล้วมีสติกับตัวเองว่า คุณทำอะไรกับมันได้บ้าง กับสิ่งที่คุณมีอยู่ คือถ้าอารมณ์คุณดีอ่ะ เงินก็จะดีตาม เอาแบบสั้นๆแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง แล้วความกลัวก็คือแรงผลักดันอีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กลัว สิ่งที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินมันเกิดขึ้นแน่นอน เป็น The Hermit ที่นิ่ง มีสติ นั่งสมาธิก็ได้ บางคนนั่งสมาธิดึงดูดเงินนะคะ เงินโอเค แต่ดูเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ มาดูเรื่องของความรัก ความรักของคนราศีพิจิกในเดือน กันยายนค่ะ พลังงานเรื่องความรักของคุณเนี่ย คุณอยากจะเจอคนที่ชัดเจนกับคุณบ้างใช่ไหม คุณอาจจะมีความรู้สึกกับความรักที่ไม่ดีมากนัก หรือแบบเช่นคิดว่า ฉัน ไม่ดีพอหรอ ทำไมเขาถึงไม่อยู่กับฉันนานๆ ฉันไม่มีค่าพอหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ คุณไปแก้ตรงนี้ก่อน ความรู้สึกด้อยค่าตัวเองหรือความรู้สึกที่แบบคิดถึงอนาคตจนเกินไปอะ ความรู้สึกที่ อยาก ได้คนที่ดีกว่านี้แต่พลังงานของคุณมันไม่พร้อมอะ เวลาที่พลังงานของคุณไม่พร้อมเช่น ยังรู้สึกด้อยค่าตัวเองอยู่ ยังรู้สึกไม่ชอบตัวเองในตอนนี้เลยพอรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ดีพออะ คุณก็จะไปดึงดูด คนที่ไม่ดีเข้ามา มันเป็นความรู้สึก ที่อยู่ด้วยกันแป๊บๆอะ แล้วก็ไป ต้องไปแก้ความรู้สึกตรงนี้ให้ได้ก่อน คุณถึงจะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวเข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่นะ แต่บอกก่อนก็คือว่า พึ่งพิงตัวเองให้เยอะ รักตัวเองให้เยอะ แล้วคุณจะ ทำหรือดึงดูดอะไรก็ได้ บางอย่างอะ flexible กับตัวเองบ้าง เฮ้ย อะไรผิดพลาด ก็ยิ้มกับมันได้ อะไรที่มันไม่โอเค ก็หัวเราะกับมันได้ อย่าไป perfectionist กับทุกเรื่องให้มันมากจนเกินไป หรือ อย่าไปคิดถึงอนาคตแบบ ตอนนี้ยังไม่มีคู่ แล้วก็คิดว่า จะมีไหมนะ ฉันจะมีไหมนะ หรือไม่มีนะ อยู่กับปัจจุบันเยอะๆนะคะ จดจ่อกับตรงนี้เยอะๆ นั่นเองค่ะ อาจจะมีความรู้สึกลบๆบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่า มันแย่จังเลย จะมีไหมไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะ เฉพาะบุคคลนะ อยู่ในช่วงของการหย่าร้าง เอกสารอะไรแบบนี้อยู่ แต่รู้สึกด้อยค่าตัวเองนำไปก่อนว่าฉันไม่ดี ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะ ขอดูบทสรุป สัก4ใบค่ะ ของคนราศีพิจิก โห สุดท้ายแล้วบทสรุปของคุณคือ คุณเป็น4คนนี้เลย ขนลุกนะคะ กดกระดิ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่รักตัวเองในเดือนกันยายน คุณจะกลายเป็นคนที่ตื่นรู้มากขึ้นในเดือนกันยายนและสมบูรณ์ มากขึ้นแน่ๆ ในเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องของน้ำหนักก็ได้ระวังเรื่องการกินด้วย หรือในเรื่องของความคิดทัศนคติการเติบโตของคุณ คุณจะเปลี่ยนไปเลย มุมมองของคุณน่ะในเดือนหน้านะคะ นี่แหละ คือคุณ คนที่ คิดใหม่ เริ่มใหม่ รักตัวเองมากขึ้น แน่นอนค่ะ แล้วมาดูไพ่ยันโลกกันนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำค่ะ โห สั่นสะเทือนสุดๆอ่ะ คุณจะถูกผลัก ให้ได้รับชีวิตที่เจริญก้าวหน้า คำว่าเจริญก้าวหน้าของตา มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะเจอกับเรื่องที่ดีตลอด แต่เวลาที่คุณเจอกับเรื่องไม่ดีอ่ะ คุณจะต้องแบบยิ้มรับมันเลยว่า หลังจากเรื่องที่ไม่ดีมันมีเรื่องที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอน เพราะ คุณจะอาจจะเป็นผู้ส่งสาร เพราะ คุณได้รับอะไรมาเยอะอะ ความเจ็บปวด มันถึงจะสามารถที่จะแบบ มีเครื่องมือไปแก้ให้คนอื่นได้ คุณถึงจะต้องเรียนรู้อะนะคะ บางคนจะอโหสิกรรมให้ความรักกับตัวเองมากขึ้น หรือคนที่ทำร้ายคุณได้ด้วยนะ อันเนี้ยชมตัวเองด้วยนะคะ บางคนจะสามารถมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ที่ทำได้ด้วยตัวเอง แล้วทำออกมาแล้วได้เงินด้วยนะคะ อีกในหนึ่งเนี่ยไพ่แนะนำคือ ใครที่ ยังไม่เคยบูชาตัวเอง <laughs> ใครที่ยังไม่เคยมูตัวเองเนี่ย ศักยภาพในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่คิดว่าตัวเองดีพออ่ะ หันมามูบูชาตัวเองด้วยนะ สรรเสริญตัวเองเยอะๆนะคะ กำลังมีบางอย่างที่มอบให้กับคุณ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าขอโทษนะ ที่ทำให้คุณได้เจอกับเรื่องไม่ดีอะแต่อย่างที่ตาบอกนะคะ มันจะมีเรื่องที่ดีกว่ารอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้คนราศีพิจิกทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ในเดือนกันยายน คิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็ปังๆเฮงๆรวยๆนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ